วันนี้เราอยู่กันที่ร้านมิชลินหนึ่งดาวที่มีอาหารหน้าตาและสีสันสวยงามมากครับ ยังอยู่กันที่บรัสเซลส์นะครับหลังจากเดินเที่ยวชมย่านช้อปปิ้งกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็แนะนำร้านนี้เลยครับเป็นร้านมิชลินหนึ่งดาวครับ La Canne en Ville นะครับชื่อจะเป็นภาษาฝรั่งเศส คือเขาก็เป็นร้านอาหารฝรั่งเศสนะครับและที่สำคัญก็คือพนักงานที่นี่อารมณ์ดีอารมณ์ขันมากก็จัดไปเลยครับจองห้องส่วนตัวกันมา อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งที่เขาจัดเตรียมมาให้เรานะครับ ประเดิมด้วยแชมเปญเพิ่มความสดชื่นหลังจากที่เดินมาเหนื่อยๆร้านมิชลินสตาร์เนี่ยนะครับในเรื่องของการดีไซน์ตั้งแต่จานถ้วยผ้าเช็ดหน้าและทุกอย่างจะมีดีไซน์เป็นของตัวเองหมดนะครับและที่สำคัญคือมันเก๋มาก อันนี้ให้ดูแชมเปญที่เขาเปิดครับฟองจะขึ้นเป็นเส้นตรง แล้วก็มีความใสที่สำคัญคือรสชาติสดชื่นมาก สามจานแรกที่มาจะเป็นจานเรียกน้ำย่อยครับ อันนี้ข้างในเนี่ยจะเป็นครีมครีมแล้วก็ข้างบนที่เห็นมาจะราดด้วยถั่วครับ อันต่อมาจะคล้ายๆแครกเกอร์ครับด้านในแต่ว่าสามารถกินคู่กับแชมเปญได้ และอันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นชีสอย่างหนึ่งนะครับ แล้วด้านบนเนี่ยจะมีการโปะด้วยคาเวียร์อยู่นิดหน่อย และมีของแถมอีกเล็กน้อย อันนี้ไม่ใช่มังกุฎครับแต่เป็นชีสที่เอาไว้กินกับแชมเปญ สำหรับผมนั้นอาหารเรื่องรองครับแชมเปญและแอลกอฮอล์คือเรื่องใหญ่ ดูเป็นคนเดียวที่ enjoy กับทริปแบบนี้สุดแล้วครับ จานแรกจะเป็นสลัดครับเป็นกุ้ง แล้วก็ราดด้วยน้ำเกรวี่จะเห็นว่าการตกแต่งมันกุ๊กกิ๊กน่ารักสวยงามมาก ต่อมาจะเป็นจานปลาครับ ทุกจานของที่นี่จะมีน้ำราดหรือว่ามีอะไรมาเติมแบบนี้หมดเลย แล้วก็ตามมาด้วยจานที่เป็นหอยเชลล์ พร้อมกับของที่คล้าย finger food อีก สอง ชิ้นนะครับ อันนี้แค่หอยเชลล์นี่ยังไม่จบต้องมีกุ้งวางด้วยถึงจะถือว่าจานนี้ complete เชฟที่นี่ค่อนข้างทำอย่างพิถีพิถันนะ เห็นผมรีวิวแบบนี้เวลาไปอีกครั้งเมนูก็ไม่เหมือนเดิมนะครับ main course ของเราวันนี้อันนี้เป็นเนื้อแกะกับ ถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นอาร์ติโชกครับ ทุกจานก็จะมีลูกเล่นครับ เป็นการราดน้ำเกรวี่ต่างๆ หรือซอสต่างๆ และปิดท้ายด้วยของหวานที่หน้าตาน่ากินโคตรโคตรโคตร และมันไม่ได้ดีเฉพาะหน้าตานะครับ รสชาติมันก็ดีด้วย จานนี้เป็นจานสุดท้ายแล้วผมตบด้วยกาแฟแล้วก็ออกไปเดินเล่นในเมืองต่อครับ